คิดฮอดอีสานดีๆด้วยครับผม ขอบคุณผู้ใหญ่มากๆนะครับที่ให้โอกาสผมมาร้องเพลงที่นี่นะครับ เอ่อ กว่าจะมาเล่นที่นี่ได้นะครับ ผ่านอะไรเยอะมากๆตอนที่อยู่ในบ้านเดอะสตาร์ก็โดนด่าเยอะมากเพราะว่าร้องเพลงห่วย แต่ว่า ด่าก็ไม่เป็นไรครับผมร้องห่วยก็จะฝึกถ้าไม่เก่งก็จะพยายามฝึกให้มากกว่านี้ เออนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่พวกเราได้มาแบบเต็มวง ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติมาฟังพวกผมร้องถึงแม้ว่าจริงๆทุกคนจะมาดูพี่ๆ เอ บี Normal แล้วก็ Blackhead แต่ว่า แต่ว่าพวกเราก็รู้สึกเออมีความสุขนะครับ แล้วก็ ขอบคุณมากครับแล้วก็ดีใจที่ที่ได้มาเจอกับทุกๆคนนะครับ เพื่อนๆครับ เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยเพื่อนผมบางคนเออเพิ่งเรียนแล้วก็เพิ่งสอบเสร็จ คนนี้คนนี้ไม่ได้หมายถึงฤทธิ์ เพื่อนผมเนี่ยสอบเสร็จได้เกรดมาประมาณ สองจุดศูนย์ศูนย์ มั้งพ่อแม่ก็เลยโทรมาด่า ว่าพยายามตั้งใจให้มากกว่านี้ ผมอยากพูดถึงคนที่กำลังสู้อยู่นะครับไม่ว่าจะสู้เพื่อความฝันของตัวเองหรือว่าพยายามทำสิ่งที่ดีๆอยู่ สิ่งหนึ่ง ปัญหาปัญหาหนึ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องเจอแล้วก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ คือคำพูดของคน กว่าที่จะมามีวันนี้ได้ โดนว่ามาเยอะมากๆครับผมแต่ก็อย่ายอมแพ้นะครับพยายามสู้ต่อๆไปก่อนอื่นที่เราจะเล่นเพลงต่อไปผมขอแนะนำเพื่อนๆในวงผมก่อนได้ไหมครับ คือพวกเรายังใหม่มากยังไงขอเสียงกำลังใจให้กับพวกเราอีกทีหนึ่งได้ไหม ขอเสียงกับมือกลองของเราครับตั้มครับ คนต่อไปมือกีตาร์ของเราซันครับ ฝุ่นครับ มือเบสลูกครึ่งญี่ปุ่นของเราอีคิวครับ ผม TONO คนโก้ร้องนำครับ เพลงต่อไป ขอร้องให้กับลูกจ้างทุกคนครับ เพลงนี้ชื่อว่ายังไงก็โดนครับ